สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็เข้ามาถึงบทที่ หก กันแล้วค่ะ การพัฒนาสื่อการเรียนรู้ มาบทที่ ห้า เนี่ยนะคะ เราก็พูดถึงเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการจัดการเรียนรู้ไปแล้วนะคะ ว่ามีแนวคิดแล้วก็ตัวอย่างอย่างไร นอกจากนั้นนะคะ ก็ยังมีเทคโนโลยีตัวอย่างมากมายนะคะ ที่จะสามารถสร้างปฏิสัมพันธ์ให้กับผู้เรียนกับผู้เรียน ผู้เรียนกับผู้สอน หรือว่าผู้เรียนกับเนื้อหานั่นเองค่ะ ซึ่งในบทที่ หก ของเรานะคะ จะพูดถึงหลักการออกแบบแล้วก็พัฒนาสื่อการเรียนรู้ค่ะ โดยหลักการออกแบบและพัฒนาสื่อการเรียนรู้ก็แบ่งออกเป็น สาม หัวข้อค่ะ หนึ่ง การออกแบบและพัฒนาสื่อมัลติมีเดียโดยใช้ ADDIE Model สอง การออกแบบและพัฒนาสื่อมัลติมีเดียโดยใช้ ASSURE Model สาม การออกแบบและพัฒนาสื่อมัลติมีเดียโดยใช้ Design Thinking ค่ะ ซึ่งหลักการออกแบบนะคะและพัฒนาสื่อการเรียนรู้ก็มีหลายท่านนะคะได้ให้ความหมายเอาไว้ค่ะ วันนี้นะคะก็จะยกตัวอย่างนะคะของคุณสุมัยวินไบค่ะ ที่ได้ให้ความหมายนะคะของการออกแบบการเรียนการสอนนะคะ ว่าการออกแบบการเรียนการสอนนะคะ เป็นเป้าหมายหลักของการจัดการเรียนการสอนค่ะ คือการทำให้บรรลุเป้าหมายนะคะ ตามจุดประสงค์ที่กำหนดเอาไว้กระบวนการเรียนการสอนนะคะ จึงเป็นกุญแจสำคัญค่ะ ที่จะทำให้การจัดการเรียนการสอนเนี่ยบรรลุเป้าหมายได้ ซึ่งในการออกแบบการเรียนการสอนนะคะ ก็จะมี สี่ กุญแจสำคัญค่ะ หนึ่ง What to teach ก็คือผู้สอนเนี่ยนะคะ จะต้องรู้ว่าต้องการสอนอะไรค่ะ สอง Who will is conflict ค่ะ ผู้เรียนคือใคร สาม How to teach คือมีวิธีกระบวนการนะคะ ในการจัดการเรียนการสอนอย่างไรค่ะและ สี่ นะคะ How to evaluate ค่ะ ก็คือมีวิธีการประเมินผลอย่างไรค่ะ รูปแบบและการออกแบบพัฒนาสื่อการเรียนรู้เนี่ยนะคะ ก็จะมีความต่างกัน ซึ่งขึ้นอยู่กับการนำไปใช้นั่นเองค่ะ เรามาดูการออกแบบและพัฒนาสื่อมัลติมีเดียโดยใช้ ADDIE Model กันค่ะ ADDIE Model นะคะ เป็นรูปแบบที่พัฒนาขึ้นนะคะ โดยมหาวิทยาลัยแห่งรัฐฟลอริดาค่ะ ออกแบบนะคะ เพื่อใช้อบรมทหารประจำการให้มีความรู้เฉพาะด้านค่ะ รูปแบบ ADDIE เนี่ยนะคะ อาศัยนะคะ วิธีการระบบค่ะ เป็นขั้นตอนที่ครอบคลุมนะคะ กระบวนการทั้งหมด แล้วก็เป็นระบบปิดค่ะ โดยพิจารณานะคะ จากผลลัพธ์ในขั้นประเมินผล ซึ่งเป็นขั้นตอนสุดท้าย แล้วก็นำข้อมูลไปตรวจแก้ไขค่ะ หรือว่า feedback นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันนะคะ ว่า ADDIE Model คืออะไรค่ะ ADDIE Model นะคะ มาจากตัวอักษรตัวแรกนะคะ ของขั้นตอน ห้า ขั้นตอนค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็คือ Analysis ค่ะ หรือว่าการวิเคราะห์นั่นเองค่ะ ซึ่งการวิเคราะห์เนี่ยนะคะ ก็คือการวิเคราะห์ความต้องการของผู้เรียนค่ะ เป้าหมายของผู้เรียน ข้อมูลพื้นฐานของกลุ่มเป้าหมาย แล้วก็ปัญหาที่ต้องการที่จะแก้ไขนั่นเองค่ะ เพื่อให้ทราบว่าเนื้อหาหรือว่ากระบวนการใดนะคะ จำเป็นสำหรับการออกแบบนะคะ โดยพิจารณาในประเด็นต่างๆค่ะ ตัวต่อมานะคะก็คือ D Design ค่ะ ก็คือจะเป็นการออกแบบ ซึ่งจะเป็นขั้นตอนของการออกแบบหลักสูตร หรือว่าโปรแกรมการเรียนรู้ค่ะ ที่จะนำไปสู่เป้าหมายนะคะ ที่ตั้งเอาไว้นั่นเองค่ะ ตัวต่อมา D Development นะคะ ก็คือการพัฒนานั่นเองค่ะ ในขั้นตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นขั้นตอนของการพัฒนาเนื้อหาสื่อการเรียนรู้ แล้วก็แบบทดสอบนะคะ ที่ได้ออกแบบเอาไว้นั่นเองค่ะ ตัวต่อมานะคะ I ค่ะ Implement หรือว่าการดำเนินการนั่นเองค่ะ จะเป็นการนำเนื้อหาแล้วก็สื่อที่พัฒนาเนี่ยนะคะ มาใช้จริงในการฝึกอบรมหรือว่าการเรียนรู้นั่นเองค่ะ โดยอาจจะมีการทดสอบเบื้องต้นนะคะ เพื่อดูประสิทธิภาพค่ะ ตัวต่อมานะคะ ก็คือ E ค่ะ Evaluation นะคะ ก็คือการประเมินผลนั่นเองค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายเลยค่ะ คือการประเมินผลทั้งก่อนแล้วก็หลังการดำเนินการค่ะ เพื่อวัดประสิทธิผลของโปรแกรมนะคะ หรือว่าการจัดการเรียนรู้นะคะ ว่าตรงกับวัตถุประสงค์ที่ตั้งเอาไว้หรือเปล่า แล้วก็มีการปรับปรุงแก้ไขตามผลลัพธ์ที่ได้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างกันนะคะ เป็นตัวอย่างจากงานวิจัยเรื่องการพัฒนาสื่อการสอนด้วย ADDIE Model ค่ะ เพื่อส่งเสริมทักษะการอ่านภาษาอังกฤษสำหรับนักศึกษาระดับอุดมศึกษาค่ะ โดยคุณวรรณพร ฉัตรทอง ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ Analysis ค่ะ หรือว่าการวิเคราะห์ ในวิจัยนี้นะคะ ก็ได้มีการวิเคราะห์หลักสูตรแล้วก็เนื้อหานะคะ ในวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ก็ยังมีการสำรวจความต้องการ แล้วก็ความรู้พื้นฐานของนักเรียนค่ะ สาม นะคะ ก็มีการวิเคราะห์ทรัพยากรที่จำเป็นนะคะ ที่ต้องใช้ในการพัฒนาบทเรียนค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ ในการดีไซน์หรือว่าการออกแบบค่ะ เขาเนี่ยนะคะ ก็ได้มีการออกแบบวัตถุประสงค์การเรียนรู้ ออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้ ออกแบบสื่อและกิจกรรมการสอน และออกแบบนะคะ เครื่องมือการวัดประเมินผลค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ development นะคะ ก็คือการพัฒนาค่ะ เขาก็ได้มีการพัฒนาเนื้อหานะคะ บทเรียน e-learning ค่ะ พัฒนาสื่อมัลติมีเดียประกอบบทเรียน สร้างแบบทดสอบแล้วก็เครื่องมือประเมินผลค่ะ ตรวจสอบคุณภาพนะคะ โดยผู้เชี่ยวชาญและนำมาปรับปรุงแก้ไขค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ implementation ค่ะ ก็คือการดำเนินการ เขาเนี่ยนะคะ ได้ทำการทดลองนะคะ ใช้บทเรียนกับกลุ่มตัวอย่างกับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ ค่ะ สอง นะคะ ดำเนินการจัดการเรียนการสอนตามแผนที่กำหนดค่ะ จากนั้นนะคะ ก็เก็บข้อมูลระหว่างการใช้งานค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ evaluation นะคะ ก็คือการประเมินผล เขานะคะ ได้มีการประเมินผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนะคะ ก่อนและหลังเรียนค่ะ ประเมินความพึงพอใจนะคะ ของผู้เรียน แล้วก็วิเคราะห์ประสิทธิภาพนะคะ ของบทเรียนตามเกณฑ์ แปดสิบทับแปดสิบ ค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ เขาก็ใช้กระบวนการ ADDIE Model ในการออกแบบนั่นเองค่ะ